बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหนังกีลาโรช ผลิตภัณฑ์ขนตาปลอม ดี เอส ซี ปนัดดา
ยี่สิบนาฬิกากับอีกยี่ ไม่ใช่ยี่เก้านาที สองทุ่มเก้านาทีนะฮะ ยิ้มกันใหญ่ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมชอบสร้างกล้องมากเลยเดินสวนกันไม่ได้เดินสวนกันเดินตามมาจากห้องน้ำกัน ผมถามเขาคำหนึ่งเขาบอกว่า คุณเชื่อไหมชาติหน้ามีจริง ชีวิตหลังความตายมีจริง พี่พรุ่งนี้มันมีจริง มันมีพรุ่งนี้เหรอ
นี่ คำเนี้ย
เออเฮ้ยจริงว่ะมันมีพรุ่งนี้อ่ะมันต้องมีดิ
อืม
นั่นหมายความว่าชาติหน้ามันต้องมีจริงดิ
ครับ
ถูกไหมอาจารย์
ถูกต้อง
ชาติหน้ามันต้องมีจริง
ครับ
กรรมมันต้องมีจริงดิ เพราะกรรมมันส่งผลมาจากวันนี้เพื่อไปพรุ่งนี้
เอาแค่ท่านนึกถึง ถึงพระพุทธเจ้า คำสอนท่านก็รู้แล้วเอาแค่ตรงท่านอยู่ในใจแล้ว ครับผม
ศาสนาที่รองรับเหตุผลนะครับทางวิทยาศาสตร์ได้ดีที่สุดคือศาสนาพุทธนะไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ก็ ผมชอบ เอส เอ็ม เอส อยู่เจ้าหนึ่งเขาชื่ออะไรผมไม่รู้ เขาบอกว่าขอถามอาจารย์หม่อมครับผมคิดเปรียบเทียบกรรมกับกฎหมาย
ครับ ครับ
กฎหมายไม่มีเจตนามีโทษสถานเบาเปรียบเทียบกับกรรมไม่มีเจตนา กระทำมีโทษสถานเบาด้วยหรือไม่
อ๋อใช่ คำตอบว่าขอบคุณมากกับสำหรับเจ้าของ เอส เอ็ม เอส นี้คงได้ดูอยู่ ฉันใดก็ฉันนั้น กฎแห่งกรรมคือกฎธรรมชาติกฎหมายก็คือหนึ่งของกฎธรรมชาตินะครับก็ย่อมถูกต้องว่าขึ้นอยู่กับเจตนา ครับผม
นะครับอยู่ที่เจตนากรรมดีกรรมชั่วนะครับเอ่อคุณผู้ชมครับร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ไม่เปิดกรรมนะฮะย้ำกันอีกครั้ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานี่เปิดกรรมสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วันนี้ไม่เปิดกรรมคุยเรื่องการปฏิบัติธรรมคุณติดขัดตรงไหนเรื่องการปฏิบัติธรรมสงสัยตรงไหนเรื่องการปฏิบัติธรรมสงสัยตรงไหนเรื่องธรรมะ
อดใจรอนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะดูดวงหรือว่าสอบถามเรื่องกรรมเนี่ยดูปฏิทินว่าถ้าอาทิตย์ไหนไม่ตรงกับวันพระนั่นแหละครับ
ครับ นะครับผมนะครับ
เพราะว่าแต่ละเดือนจะสลับกันไป
สลับกันไปนะครับศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด นะครับรายการคนเปิดกรรมของเราย้ำกันอีกครั้งทุกวันอาทิตย์ช่องนี้หนึ่งห้าเจ็ดจาน พี เอส ไอ นะครับอย่างน้อยสุดแม่ผมก็ดูแม่กับพ่อผมดูมีคนดูเราแน่นอน <laughs> มีคนดูเราแน่นอนพ่อกับแม่ผมจ้องจออยู่ สี่ แปด เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สี่ ไม่ใช่สิ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า แปด นะครับพูดคุยเรื่องธรรมะวันนี้ไม่เปิดกรรมนะครับ นะครับวันนี้ยังไงก็ไม่เปิดกรรมเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะครับทางที่ดีคุณผู้ชมวันนี้ก็อย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอน
ถูกต้องเลยถูกต้องอย่าลืมสวดมนต์ทำจิตใจให้เป็นให้เป็นกุศลในวันพระนะที่เราศรัทธาศาสนาพุทธและพุทธองค์ก็ได้อนุญาตให้มีวันโกนและวันพระมาตั้งแต่สมัย
สวดมนต์ก่อนนอน ครับ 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 พุทธกาล
พุทธกาลแล้วครับ
ตักบาตรวันพระกับตักบาตรวันธรรมดาอันไหนอานิสงส์แรงกว่ากันครับอาจารย์หม่อม
ถ้าถามอานิสงส์เนี่ยเหมือนกันต้องถามว่าถึงหรือไม่ถึงเนี่ยโอกาสที่จะถึงดวงวิญญาณเนี่ยวันพระวันโกนจะมีมากกว่าวันธรรมดา
ครับ ครับ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นวันพระไงเป็นวันที่หนึ่งพระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้
ครับ
สนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความคิดเป็นวันที่ญาติโยมเข้าวัดและฉันใดฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันว่านรกภูมิสวรรคภูมินะครับเป็นวันที่เหมือนกับปล่อยผีหรือว่าปล่อยให้มาเจอกัน
ครับ
ตามแรงบุญแรงกรรมดวงวิญญาณนั้นจะมีสิทธิ์
หมายความว่าคือประมาณวันโกนวันพระนี่เหมือนกับประตูนรกเปิดนี่หรอ
ใช่ทั้งสามโลกติดต่อกันได้ง่ายที่สุดต้องบอกว่าได้ง่ายที่สุดนะ
เอาแล้วพวก แล้วพวกที่กำลังใช้กรรมอยู่ในยมโลกอ่ะ
ก็ไม่ได้มา
มาไหม
ก็ไม่ได้มาแต่ว่าบุญที่ส่งไปถึง
โดนขังไหม กรรมมีรอลงอาญาไหม
นี้
นี่เหมือนกันนะ
ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติ
คือคุณอย่าไปทำกรรมชั่วอีก
ครับ
แต่กรรมนั้นก็ยังคงอยู่
มันต้องดูระดับของกรรมระดับความแรงเลเวลนะฮะของกรรมเลยว่าคนนี้มีกรรมมากี่ภพกี่ชาติเดี๋ยวต้องรอตรงนี้ก่อนรอนี้ก่อนแต่มันมันมีทั้งรอมีทั้งได้รับอยู่แล้ว อันนี้เคสนี้กรรมอันเนี้ยตีหัวเดี๋ยวต้องรอก่อนนะแต่ต้องรับกรรมนี้ก่อนที่ฆ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมไอ้รอส่วนรอไอ้ส่วนที่ได้รับก็ต้องได้รับ ไม่ใช่ว่ารอทั้งหมดเลยไม่ใช่นะมันได้รับทันที ครับแต่รับเรื่องอะไรแค่นั้นเอง
อะ อะไรเป็นตัวกำหนดกรรมว่าเอ้ยนี่รับตัว
ผลของการกระทำ
ตัวเราเอง
ผลของการกระทำไม่ตัวเราตัวเราเป็นผู้กระทำไม่ใช่เหรอ อะไรเป็นตัวกำหนดที่ถามว่าอะไร
ไม่ไม่ อะไรเป็นตัวกำหนดที่กรรมกรรมกรรมเก่ามันจะสนองมัน
อะไรเป็นตัวกำหนดที่กล่าวสนองผลของการกระทำไงก็บอกว่าผลไง
อืม อืม
เช่นเราขโมยเงินเราฆ่าเขา
อืม
ผลที่เราฆ่าเขาน่ะเป็นตัวกำหนด
อืม
ครับผม
อืมผลของการฆ่าเขาเป็นตัวกำหนดแต่พอมาเกิดอีกภพอีกชาติหนึ่ง นะครับเราจะหนีกรรมตรงนั้นได้ยังไง
มันหนีไม่ได้
บรรเทามันได้ยังไง
ปฏิบัติ ละเว้นความชั่ว มุ่งสร้างความดี อยู่ในศีลทานภาวนาครับ
พอที่จะบรรเทามันได้
ใช่ครับถูกต้อง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าหนีมันพ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีที่ไหนหนีกรรมพ้นนะ
ศูนย์สองสองเก้าห้า
เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วครับ
ศูนย์สองสองเก้าห้าสองสามเก้าแปดนะครับศูนย์สองสองเก้าห้าสองสามเก้าแปด เอ้นี่เขาเขา สายขาดหรือเปล่าสายสายในห้องขาดหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยมันเงียบไปหมดเลยนะฮะ
ไม่เขาส่วนใหญ่ก็จะดูดวง
อ๋อ
อาจารย์จะบอกงี้ว่า คือคือทุกคนเนี่ยมีปัญหาอย่างนั้นแหละ
ครับผม
อยากจะได้รับคำตอบแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย
ครับผม
ที่อาจารย์เจอมาและเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือการ เราต้องต้องมีความบุญกุศลและความดี
ครับผม
ถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยอาจารย์บอกแล้วไงถึงแม้ว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะแนะนำไป
ครับ
แต่ก็ยังทำไม่ได้ผลเห็นไหม
ครับ
และหลายๆคนก็จะเจอปัญหาเหมือนท่านไปดูคนนู้นคนนี้
ครับ
แต่บางท่านทำแล้วได้ผลนั่นมันคือเวลาของมันมีแต่ช่วงเวลาที่มันยังไม่ถึงเนี่ยท่านควรจะศึกษาธรรมะพุทธเจ้า
ครับ
หรือศึกษาเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ครับ
คือมนุษย์เนี่ยมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งว่าเจ็บจะต้องให้หายเจ็บโดยเร็ว
ครับ
ทุกข์จะต้องหายทุกข์โดยเร็วนี่ไง
ใช่
มันก็เลยขาดการยอมรับหรือขาดการชดใช้กรรมไง ขาดการที่จะต้องชดใช้กรรม
อือฮึ
เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจฮะ
จะต้องหาวิธีการแก้ได้
ใช่
ไม่ไม่ไม่ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นผลที่มันแย่มากนะ
อือฮึ อือฮึ
ที่อาจารย์ขอพูดนะเรื่องจริงนะ
อือฮึ
ครับ
อาจารย์กำลังสอนให้อดทนและเข้าใจกับมัน
ถูกต้องไงอาจารย์กำลังสอนเรื่องความเข้าใจกับความอดทนคือความเพียรซึ่งสิ่งหนึ่งในในสิ่งหนึ่งที่ต้องมีทุกอย่างในของมนุษย์
ถูกป่ะ อือฮึ
พระพุทธเจ้าก็มีความเพียรและความอดทน
แต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่าให้ก้มหน้ารับกรรม
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้บอก
อืม
แต่ไว้อดทน
อดทน
นะแล้วก็ต้องเร่งสร้างบุญนี่คือสิ่งที่บอกครับ
บุญมาถึงบ้านแล้วนะครับ บุญมาถึงบ้านแล้ว
ครับ
คุณเป็นแขนะฮะ อยู่ในสาย สวัสดีครับ คุณเป็นแข
สวัสดีค่ะอาจารย์หม่อม
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ค่ะ ค่ะคือธรรมะค่ะ
เชิญ ครับเชิญครับ
เชิญครับ
วันนี้ฟังอาจารย์หม่อมพูดเรื่องพระนิพพานแล้วขนลุกมาก
สาธุ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์ หนูก็มีความปรารถนาเดียวกับอาจารย์นะคะ
ครับผม
คือปรารถนาเช่นกันค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนแต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุด
ครับ
ค่ะ ขอกำลังใจจากอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับก็ดีใจด้วยที่มีคนชมรายการของอาจารย์แล้วเนี่ยมีสัมผัส สัมผัสมันมาจากข้างในมันถึงจะขนลุกนั่นแสดงว่าความเข้าใจของท่านเนี่ยถูกต้องแล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะฝากบอกนะฮะฝากบอกเธอนะฟังไว้ว่าความปรารถนาของเรามีนะฮะแต่ทีเนี้ยเราจะทำได้เท่าไหร่เราไม่ต้องไปคิด ว่าเราจะทำได้แค่ไหนแต่ให้เราคิดว่าเราทำวันนี้ให้เต็มความสามารถของเราที่จะเดินทางสู่เส้นทางที่เราปรารถนาไว้นั่นแหละครับและท่านจะประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ
ครับผม
ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
คุณเป็นแข
ครับ
ค่ะเป็น
คุณเป็นแขครับ ผมผมขอเรียนสัมภาษณ์นิดนึง
ค่ะ
คุณเป็นแขนี่เริ่มปฏิบัติธรรมมากี่ปีแล้วครับ
อืมไม่ทราบว่ากี่ปีแล้วค่ะ
ก็
คือคือคือเป็นไปโดยอัตโนมัติตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ
สาธุ ในบุญเก่าสะสม
แล้วคุณเป็นแขรู้จักอาจารย์หม่อมนานหรือยังครับ
ไม่นานค่ะ
แล้วพอได้ฟังธรรมะกับอาจารย์หม่อมแล้วคุณเป็นแขมีความรู้สึกอย่างไรครับ
อืม
ขนลุกค่ะ
เพราะอะไรถึงขนลุกด้วยประโยคไหนครับ
คือคือพอฟังแล้ว
เข้าใจ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะเขาเขาเข้าใจในที่อาจารย์พูดนะคะ
อืม
ค่ะแล้วเกิดความปลื้มปิติแล้วก็ก็มีอาการขนลุกอะค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกเป็นพิเศษกับอาจารย์หม่อมไหมครับ
อืม
เออไม่ ก็มีมีค่ะมีค่ะแล้วก็จะฝากถึงคุณพิธีกรด้วยนะคะว่า สมัยก่อนนั้นเป็นแขโง่ค่ะใช้ใช้สมถะมามา ดับความเจ็บปวด
ครับ
แต่ตอนนี้ฉลาดแล้ว
โอ้สาธุ
ตอน นี้ความเจ็บปวดจะเป็นไปแล้วก็มองดูมันค่ะ
อืมนั่นแหละเนี่ยขนลุกก็คือตรงนี้ความเข้าไป สิ่งที่เธอเธอได้รับความรู้สึกที่ขนลุกเนี่ยก็เรียกว่าก็เรียกว่าสัมผัสในใจก็เรียกในภาษาภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า sixth sense ซึ่งซึ่งมีความเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้าที่อาจารย์น้อมนำมาพยายามเผยแพร่ก็โมทนาบุญด้วยขอให้เธอเนี่ยปฏิบัติมีดวงจิตที่พัฒนาสูงยิ่งขึ้นไปและประสบความสำเร็จในสิ่งที่เธอตั้งใจในการปฏิบัติในชาตินี้ครับผม
ขอบพระคุณคุณดวงแขมากนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอให้สำเร็จได้โดยไวในการปฏิบัติธรรมนะครับ ยินดีครับสวัสดีครับนะครับผม จะบอกว่าขอบคุณคุณเป็นแขมากนะครับขอให้ถึงพระนิพพานไวๆนะครับ เหมือนก็เหมือนไปแช่งเขาเนาะ ไม่ได้นะครับนะครับอย่าอย่าอวยพรกันอย่างนี้ อย่าอวยพรกันอย่างนี้นะครับก็การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
มันอยู่ตรงกลางนะครับต้องมีความวิริยะ
ง่ายกับยากอยู่ตรงกลาง
มีมีวิริยะเนาะอย่างแรกเลย
แน่นอนต้องมีอยู่แล้ว
วิริยะตัวนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ นิพพานมันไม่ใช่เรื่องไกลนะอาจารย์
ไม่ไม่ไกลมันอยู่รอบตัวเรามันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยแหละจะบอกให้ฟังแต่เราไม่หยิบหยิบตรงนั้นเข้ามาอยู่ในใจเราหรือในลมหายใจเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
นิพพานเรื่องใกล้ตัวนี่แหละ
ไม่มีเราไม่สามารถทำตรงนั้นได้ แต่เราต้องพยายามทำให้ได้ถ้าอยากจะ เข้าสู่กระแส ตรงนั้น
ทำงานกันมาไม่เคยถามคำถามนี้นะแต่อยากจะถามเหมือนกันนะเพราะอาจารย์เนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้ให้เปิดกลางผมนะ
อืม
อย่างผมเนี่ยอีกกี่ภพ เยอะไหม
คือถามว่ากี่ภพไหมเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะว่า ถ้าอาจารย์พูดตรงๆนะจากที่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 สัมผัสนะฮะก็อีกหลายภพอ่ะ
ไหลกลับเลย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรไม่ว่าบอกไม่ว่าไม่ว่าพิธีกรเนี่ยไม่ทำบุญทำบุญแต่
เป็นกลับเลยไหม
พิธีกรเนี่ยยังมีจริตที่อาจารย์รู้เนี่ยคือที่เห็นเนี่ยว่ามันมีจริตที่ยังมี
ทิฏฐิ
มโน วจีกายที่ยังผูกพันอยู่กับสิ่งที่เป็น กิเลสนั่นเอง
อ๋อทุกคนมีกิเลส
มันมีหมดทุกคนแต่ใครมีมากมีน้อยไง
กิเลสเรื่องอะไร
คือการไม่มีการปล่อยวาง
โอ้ใช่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 
นะนั่นคืออันดับแรกสอง
ตรงนี้สำคัญมากเลย
สองเนี่ยคือการทำบุญเนี่ยมันต้องทำให้มากกว่านี้ ทำให้มากกว่านี้คือหมายถึงเรื่องใจมันหลักหลักใหญ่ไม่ใช่หมายถึงเรื่องเงินหลักนะฮะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทำด้วยใจคืออะไรทำก็ต้องคืออะไรสวดมนต์ภาวนา
อุ้ยทำทุกวันนะ
นะ คือคือคือสวดมนต์ทำทำทุกวันแต่สวดแล้วมีสติสมาธิในวันไหนบ้างล่ะ
ใช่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 
อันนี้คุณถามผมไงอาจารย์ก็ตอบตามที่เห็น
ใช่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 
ครับสายเข้ามาแล้ว
ตรงนี้สำคัญมากอ้าวคุณสิริวัลฮะคุณสิริคุณสิริวัลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ครับ
ค่ะ
เสียงดังนิดนึงครับคุณสิริวัล
ค่ะ
ครับเชิญครับอยากจะสอบถามอะไรฮะ
คือ เอ่อเวลาเราสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าพอสวดสวดไปมันเหมือนกับว่ามันเหมือนหลับไปกลางอากาศเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม จะจะถามว่าเป็นเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อ่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อันดับแรกข้อที่หนึ่งการสวดมนต์น่ะมันเกิดสมาธิก่อนคือสมถกรรมฐานมันเกิดจิตที่ในการสวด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 ไปเนี่ยบางครั้งเนี่ย <coughs> จิตของเราเนี่ยมันละเอียดขึ้นจากที่มันมันนั่นนะนะมันเริ่มละเอียดขึ้นพอเริ่มละเอียดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันเหมือนหลับกลางอากาศบางครั้งหลับแล้วปากเรายังสวดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
นั่นไงนั่นนั่นไงนั่นไงในสิ่งที่อาจารย์รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์บอกว่าจิตมันละเอียดขึ้นนั่นเองพอจิตเราละเอียดขึ้นแล้วมันเป็นสมถะละเอียดละเอียดละเอียดมันอยู่ความว่างว่างปุ๊บมันเหมือนหลับกลางอากาศแล้วเราก็สวดนะโมตัสสะภะคะวะโตแป๊บนึงเราก็รู้สติกลับมาถูกต้องไหม
ค่ะ
แล้วบางทีบทสวดยังสวดวนไปวนมาถูกต้องไหม
ค่ะ
อ่ะนั่นแสดงว่าจิตเธอคำตอบคือละเอียดขึ้น ทีนี้จะเพิ่มเติมยังไงเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ในเมื่อวิธีการที่เธอทำมาถูกต้องแล้วเธอต้องมีสติสู้กับอะไรรู้ไหม หนึ่งกับอาการของนิวรณ์เพราะคนที่ มีกำลังจิตเนี่ยที่จะทำเนี่ยบางทีการทำงานหนัก
อือฮึ
พอมันได้มาสวดมนต์แล้วเนี่ยเสียงมันเป็นพุทธานุภาพ
อือฮึ
เราสวดไปเราได้ยินเองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันทำให้กายเรารู้สึกพักผ่อน
อือฮึ
มันจึงละเอียดขึ้นจิตมันละเอียดขึ้นแล้วเราเหมือนหลับ
อือฮึ
หลับกลางอากาศนั่นเองเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสู้กับนิวรณ์กับกาย
อืม
เมื่อเราจะทำบุญอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปเกือบสิบปีอาจารย์ก็เป็นแบบเธอ
อืม
อาจารย์ถึงรู้ไงว่ามีสวดสวดไปเฮ้ยกูวนมาบทนี้แล้วเฮ้ยกูหลับไปแล้วเนี่ยแต่ปากเราอย่างเงี้ยพูดอยู่สวดอยู่อ่ะ
ค่ะใช่ค่ะแต่แบบสะดุ้งขึ้นมาก็เออเรายังสวดอยู่นี่นา
อืม
ใช่ถูกต้องนั่นแหละครับนั่นคือจิตละเอียดขึ้น
อืม
แต่แก้ตรงนิดนึงแก้ตรงอาการที่เราหลับนั่นแหละนะฮะคือนิวรณ์ของเราอะนะครับนั่นเองแล้วเราแล้วเราก็จะมีจิตที่พัฒนาขึ้นมาอีก ครับครับผม
ขอเอ่อคุณสิริวัลฮะเรียนสอบถามนิดนึงสิฮะ
ค่ะ
สภาวะธรรมเนี่ยที่ที่วูบไปในระหว่างการสวดมนต์เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่นั่งสมาธิด้วยหรือไม่ครับ
เป็นแบบเป็นบางครั้งค่ะ
อาการมันจะเป็นยังไงฮะช่วยเล่าให้ฟังอย่างละเอียดนิดนึง
คือบางบางทีถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์นี้นะคะ มันเหมือนมันจะวูบไปเลยมันมันสักพักหนึ่ง แล้วเราก็แบบเออมีสติขึ้นมาเออว่าทำไมเป็นแบบนี้แล้วบางพอบางครั้ง เรานั่งสมาธิอยู่มันเหมือนกับว่ามันมีดวงอะไรวูบขึ้นมา
อืม
สักพักหนึ่งแล้วมันก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็วูบขึ้นมาใหม่อีก
ครับ
นี่เป็นอาการปกติ
เป็นปกติของผู้ปฏิบัติครับ
อ๋อ
แต่เราต้องรู้อาการคืองี้อาจารย์จะบอกกับท่านทั้งหลายที่ชมรายการนะ นักปฏิบัติ ผู้ที่เจริญจิตตภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องรู้สภาวะธรรมของตัวเอง ถึงจะสอบอารมณ์กับตัวเองได้ถึงจะแก้อาการสภาวะธรรมมาได้ เพราะฉะนั้นต้องรู้ศึกษาสภาวะอย่างที่เธอถามอาจารย์เนี่ยถูกต้องแล้วนะว่าเมื่อเธอรู้เธอไปแก้แล้วเดี๋ยวเธอจะเข้าใจมันก็จะหาย มันก็จะจิตจิตมันก็จะถูกยกระดับขึ้นมาอีกฌานหนึ่งระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติต้องมีอาการของเกิดขึ้นต่างๆนานาเขาจึงมีการสอบอารมณ์กรรมฐานกันไงเล่าเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นั่นเองเข้าใจแล้วนะ
อ่า
โอเคขอบคุณคุณสิริวัลมากนะครับ
อ่า ครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับอ่ะไหนผมจะถามอาจารย์บ้างแล้วในระหว่างรอสาย
ครับ
ในระหว่างที่นั่งสมาธิเนี่ยนะอาจารย์นั่งไปเรื่อยๆเนี่ย พอมันเข้าจังหวะเหมือนกับมันจะมีความรู้สึกบล็อกขึ้นมาปุ๊บพอบล็อกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสติทุกอย่างรอบตัวเนี่ย มันเป็นสมาธิขึ้นมาไอ้ตรงบล็อกนี่มันคืออะไรอาจารย์
บล็อกคำว่า
วุบขึ้นมา
คำหมายว่าบล็อกเนี่ยคืออะไร
วูบเนี่ยวูบขึ้นมา
ตกภวังค์
ก่อนหน้านั้นแปลว่าตกตก พอตกภวังค์เสร็จเข้าสู่สมาธิเลยเหรอ
ตกภวังค์มันเข้าสมาธิไปแล้ว มันเป็น <laughs> สมาธิเนี่ยที่ตกภวังค์อะ
อืม
ไม่งั้นไม่เป็นสมาธิจะตกภวังค์ทำไมอะมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค พออาจารย์บอกตรงนั้นมันเป็นสมาธิปุ๊บแล้วทำไมสภาวะรอบตัวเรารู้สึกว่าเรารับรู้หมดทุกอย่างเลยอาจารย์แต่แต่จิตเนี่ยจิตมันก็ยังอยู่ใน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 ตัวสมาธิองค์
อ้าวนั่นตัวตัวปัญญารู้ไงว่าเรากำลังสวดมนต์อยู่
องค์ภาวนาอยู่ เออ
เรารู้ว่าเรานั่งสมาธิอยู่
เออ
นะเรารับรู้เสียงรับรู้ทุกอย่างรอบตัวแต่จิตมันอยู่กับตรงนี้ก็แค่นั้นคือการรับรู้
อืม กลับไปที่คุณสิริวัลเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์ คืออาการนี้ผมเป็นตอนที่เดี๋ยวคุณเป็นแป๊บนึงนะฮะ อาการเนี้ยอาการวูบหลับเนี่ยผมเป็นตอนนั่งสมาธิ
ครับ
ปุ๊บมันจะวับเลยแล้วมันก็กลับขึ้นมา
แล้วเป็นบ่อยด้วย
ใช่ เป็นโทษนะโคตรบ่อย
ก็เป็นบ่อยด้วยก็นี่อาจารย์ตอบคือไงว่าเธอเป็นบ่อยด้วย
เราต้องสู้กับนิวรณ์
ถูกต้อง
โดยการพิจารณา
ไม่ได้พิจารณาโดยการสู้กับนิวรณ์คือให้รู้
อืม
ให้รู้ว่าเฮ้ยกูจะต้องไม่หลับกูจะต้องไม่ตกภวังค์
อืม
คือการสั่งจิต
อืมสั่งตัวจิตขึ้นมา
ถ้าหากว่าเธอปล่อยไปอย่างนั้นเธอจะไม่ได้สัมผัสสภาวะธรรมขั้นต่อไปอย่างเด็ดขาดเธอจะอยู่แค่ตรงนั้นพอนั่งไปตั้งใจนั่งวูบไปแล้วมันก็อยู่แค่นั้นนั่งอีกครั้งก็วูบแก
อืม
ถามว่าเป็นสมาธิไหมเป็นสมาธินะแต่อยู่แค่สมาธิอย่างง่ายๆคือขั้นแรก จบแค่ตรงนั้น
ปฐม
แค่นั่นแหละครับเด็กอนุบาล
แล้วทำไมเห็นเลขอ่ะ
ไอ้เรื่องเห็นเลขกับจิตปรุงแต่ง
อ๋อ
ถ้าเห็นเลขแล้วถูกเนี่ยก็ลองสิให้เห็นแล้วถูกติดต่อกันนี่นั่นแหละของจริง ซึ่งฌานระดับเด็กอนุบาลหรือว่าประถมเนี่ยไม่ทางหรอกครับ
งั้น
มันปรุงแต่งมันหวังไงมนุษย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นแปลว่าวันนั้นเนี่ย อะไรสักอย่างมันหลอกผมใช่ไหม
ตัวเองหลอกตัวเองอาจารย์บอกแล้วไง
สองสี่เนี่ยนะ
ก็บอกแล้วไงพิสูจน์ได้มันพิสูจน์ของคือธรรมะพระเจ้าพิสูจน์ได้
เจ๊งทั้งหอ
ก็บอกอยู่แล้วไงคือจิตมันหวังไงครับโอเคครับ
คุณเพน คุณเพน คุณเพนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์หนูโทร
เชิญครับ
สวัสดี
หลายทีแล้วว่าจะให้ติดมันไม่ติดเพิ่งมาติดวันนี้หนูจะถามเรื่องสมาธินะคะ
อ่า เชิญครับ
ตั้งสมาธิ
ครับ
ค่ะ
เชิญ
เชิญครับคุณเพน
พอดีว่าหนูนั่งสมาธิไปนั่ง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 ไปแล้วก็ไปถึงนั่นพอมันจะเข้ามันหายใจ เหมือนกับหายใจไม่ออกอาจารย์
โอเค นะครับ
แล้วก็หายไปเลย
อ่าโอเค
มันเป็นสภาพแบบนั้นนะคะหนูอยากจะถามว่ามันเป็นเพราะอะไร
อ่าโอเค โอเคครับขอบคุณมากครับกับคำถามคือคุณเพน
คะ
อ่าคุณเพนนั่งสมาธิแล้วเป็นแบบนี้จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นใช่ไหมครับ
ยังเป็นค่ะหนูว่าจะผ่านไปให้ได้พอหนูจะผ่านนะมันหายใจไม่ออก
โอเค อ่ะเอาอย่างนี้อาจารย์มีวิธีแก้เรื่องการสอบอารมณ์กรรมฐานกันตรงนี้นะอาจารย์วิธีแก้สภาวะธรรมให้กับคุณเพนเพื่อที่คุณเพนจะไม่เป็นแบบนี้อีก
ค่ะ
คุณเพนฟังนะอาการที่คุณเพนเป็น
ค่ะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งในอารมณ์ของนักปฏิบัติฟังดีๆนะ ที่หายใจเข้าเนี่ยนั่งสมาธิไปสักพักเนี่ยอึดอัดหายใจบางทีมันมันมันไม่เข้านึกออกไหมฮะ มันอึดอัดอ่ะมันอึดอัดมันหายใจไม่เข้าออกแล้ว
ค่ะ
สะดุดสะดุด
มันสะดุดอ่ะ ทีเนี้ยจิตเราก็เคยเกิดเกิดความเป็นพะวงว่าเฮ้ย ทำไมหายใจเข้ามันไม่พุทมันไม่เข้านี่ว่ามันอึดอัดวะ นะ ตรงเนี้ยจิตมันไปจับตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะบอกนี้ว่าสภาวะเนี้ยมันเกิดขึ้นกับนักปฏิบัตินะฮะแต่จะจะไม่ไม่ทุกคนนะจะบางคนกับอาจารย์เกิดไหมเกิดอาจารย์ถึงจะรู้ถึงจะตอบคำถามของทุกทุกท่านได้ไง เพราะฉะนั้นวิธีแก้ ไม่ต้องไปสนใจ ให้ภาวนาต่อมันจะอึดอัดก็ปล่อยมัน มันจะติดแค่ไหนก็แค่นั้นแต่ให้ภาวนาต่อไม่ว่าจะเป็นยุบหนอพองหนอหรือพุทโธ และเมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าเดี๋ยวอาการที่ติดขัดมันจะหายไปเลยมันจะเปลี่ยนสภาวะธรรมเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วอาจจะเป็นโยกเยกอาจจะเป็นเวทนาเข้ามาสลับกับการที่ปิติอาจจะโยกเยกไปหมุนไปอาจจะเป็นองค์ภาวนาหายอาจจะเป็นการเหมือนกับสิ้นลมหายใจ จะมีอาการสภาวะธรรมอื่นเข้ามาแทรกซ้อนมาทดแทนสภาวะธรรมที่อึดอัดนี้เพราะฉะนั้นคำตอบนะฮะวิธีการแก้นะครับก็คือให้ทำต่อไปแต่ไม่ต้องเอาจิตไปจับว่าอึดอัด ให้ภาวนาต่อไปครับ
ค่ะค่ะ
โอเค
ชัดเจนเนาะ
ค่ะถ้าอาจารย์หนูขอถามอีกสักอย่าง
ครับผม
ครับ
อ่าได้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 
เชิญครับ
หนูอยากจะถามว่าหนูจะไปได้ถึงไหมคะเนี่ย
โอเคสาธุอ่ะคุณเพนฟังนะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนนะว่า มนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่มีจิตเป็นกุศลเพียงแค่จิตเป็นกุศลจะปฏิบัติธรรม ก็เป็นกุศลยิ่งนักกับมนุษย์ผู้นั้นแล้ว เมื่อจิตเป็นกุศลเป็นเป็นบุญของยิ่งนักแล้วหนทางที่มนุษย์ผู้นั้นหรือสัตว์นั้นจะบรรลุธรรมที่ตถาคตได้เคยสำเร็จได้สำเร็จมาแล้วหรือจะบรรลุธรรมสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงเนี่ยตรัสรู้แล้วเนี่ยย่อมเป็นไปได้สูงมากชัดเจนไหม
ค่ะ
อ่ามันอยู่ที่ความเพียรต่อ
โอเคขอบคุณมากนะ
ครับ
ดูปฏิบัติทุกคืนน่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
สาธุโมทนาบุญ
ครับสาธุครับคุณ
ตั้งแต่อาจารย์ก็
ด้วยเนอะ
เพน
มาติดวันนี้ค่ะ
อ่า
ดูทุกวันเลยที่อาจารย์
โอเค
โอเค
ออก
สาธุทำ
ยินดี
ค่ะ
ต่อนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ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 โอเค
ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้เป็นวัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันสำหรับนักปฏิบัติ
ครับ
ทุกๆวันเป็น
ก็เป็นวันสำหรับทุกคนด้วยแม้กระทั่งว่าการดำเนินชีวิตหรือมีปัญหาเนี่ยก็ถามได้ไม่ใช่ถามไม่ได้แต่จะไม่บอกเรื่องกรรม
ครับ ใช่ครับ
เช่นคุณมีปัญหาอย่างนี้อาจารย์จะใช้ธรรมะเข้าไปแก้
ครับ
แนะนำว่าทำบุญอะไรหรือยังไงครับ
ครับผมนะครับอ่ะช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।